เซลล์บ้านนอก Channal สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้มาใน สอง รุ่น สอง แบบนะครับ Revo Z Edition สองจุดสี่ Mid และ Entry นะครับผมว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ไปเราไปชมคันแรกเลยนะครับผมเป็น Revo Z Edition สองจุดสี่ Mid นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับผมสวยเลยนะครับ ในรุ่น Z Edition จะไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวเนาะที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ อ่า ที่เปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม ในรุ่น Mid นะครับ ล้อแม็กจากโรงงานเนาะ กันชนท้ายในรุ่น Z Edition จะไม่มีนะครับผมไม่มี สังเกตที่ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายเดียวกันกับตัว Prerunner เลยนะครับ รุ่นยกสูง เป็นแบบ แอล อี ดี สวยเลยนะครับผม ในส่วนของ Revo Z Edition สองจุดสี่ Entry นะครับ ราคาประหยัดสุดนะครับ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ กระจังหน้าโครเมียม กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบสีดำเนาะ ตัดกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม ที่เปิดประตูจะเป็นสีดำเนาะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับผม ไฟท้ายก็โคมใหญ่นะครับ สว่างชัดเจนนะครับ ปลอดภัยในยามค่ำคืนนะครับ มาดูส่วนของภายในนะครับ ในรุ่น Entry นะครับ รุ่นประหยัดว่ามีอะไรบ้างเนาะ กระจกนะครับ ซ้ายขวาเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีปรับมุมมองของกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนเบาะเป็นเบาะผ้าเนาะ อ่า ส่วนเบาะฝั่งคนขับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ พวงมาลัยแบบสามก้านเนาะ ปรับได้สี่ทิศทาง เครื่องเสียงเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth นะครับผม แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เกียร์เดินหน้าแบบหกสปีดนะครับ Revo Z Edition สองจุดสี่ Mid นะครับผม อ๋อ มีในส่วนของสีเงินเงินนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลก็จะเงาเงาขึ้นมานะครับผม ระบบกระจกก็เป็นไฟฟ้า กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัยฟังติ มัลติฟังก์ชันนะครับผม ระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เครื่องเสียงเป็นแบบทัชสกรีนเหมือนกันนะครับผม ระบบแอร์แยกเนาะ ถือว่าเรียบหรูนะครับ มีในส่วนของสีออกบรอนซ์เงินนะครับ ตัดเข้ามา มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผม เป็นเครื่องเครื่องยนต์ สองพันสี่ ในรุ่น อ่า Entry และรุ่น Mid นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เกียร์เดินหน้าแบบ หก สปีดนะครับ เหลือๆนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ รองรับน้ำมันสูงสุดที่ บี ยี่สิบ นะครับผม บี เจ็ด บี สิบ เติมได้ถึง บี ยี่สิบ เลยนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกับการรีวิวรถ Toyota รุ่นใหม่ๆ กับทางช่องเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ